เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าประเทศเราเองตอนนี้เข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับก็มีถึงประมาณ20%ที่เป็นสังคมสูงวัยคราวนี้เนี่ยปัญหาของผู้สูงอายุเองเนี่ยก็เป็นปัญหาเรื่องการเคลื่อนที่หรือว่าการเข้าสู่การรักษาพยาบาลการที่เรามีรถบัวลยที่จะออกไปตรวจเขาเนี่ยก็เป็นการให้บริการที่เรานำนำคลินิกเล็กเนี่ยไปไปถึงที่ให้ผู้สูงวัยของเราเนี่ยที่อยู่ ในสถานที่ที่อาจจะห่างไกลไม่สะดวกเนี่ยเขาได้มีโอกาสเข้าถึงบริการทางการแพทย์แล้วเราก็จะได้ตรวจจับไออะไรที่มันเห็นก่อนเนี่ยมันรักษาได้ก่อนมันก็จะเป็นการรักษาเขาได้ทางท่วงทีนะครับแล้วก็เป็นการที่จะยืยดอายุให้เขามีความแข็งแรงทําให้เขาสุขภาพแข็งแรงเนี่ยได้ต่อเนื่องไปอีกอนานนานกว่าที่ คนจะเป็นเถ้เขาไม่ได้รับการตรวจเลยเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะไม่รู้สึกว่าตัวเขาเป็นอะไรเขาก็ไม่อยากมามาตรวจอีกทีหนึ่งตอนที่เขาเจ็บหนักแล้วเนี่ยบางทีรักษามันก็จะแย่ใจมากขึ้นแล้วก็รักษายากขึ้นนะครับการที่มีรถโมบายหรือภา้ที่เราเน้นว่าเราจะออกไปในพื้นที่ที่ห่างไกลที่ไม่สะดวกเนี่ยเพื่อบริการกับผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุของเราเนี่ยได้รับการบริการที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โครงการแพทย์เราเนี่ยจริงๆเราทาคันนี้เป็นต้นแบบนะครับเราทําต้นแบบไปแล้วเราก็หวังว่าเราเราไม่ด้่วางเราจะให้ทางเขตสุขภาพที่สี่เนี่ยนำนำนำรถคันนี้ไปใช้บริการเราก็หวังว่าตัวอย่างที่เราเอานําออกไปใช้เนี่ยทางท้องถิ่นเนี่ยถ้าเขาเห็นแล้วเขาเขาดูว่ามีประโยชน์ในท้องถิ่นเขาเพราะว่าการที่จะให้ฐานสุขทําเองทั้งหมดทั่วประเทศเนี่ยมันก็เป็นภาระที่มากพอสมควรนะครับเราก็เลยเราคิดรถต้นแบบอันนี้มาเพื่อหเห็นว่า การทารถัแบบแบบนี้มันใช้ได้จริงใช้ได้ประโยชน์จริงแล้วท, <_ d isco> ทางผู้บริหารท้องถิ่นต่างๆเนี่ยที่อยู่ทั่วประเทศไทยนี่ถ้าเขาเห็นแล้วเขาคิดว่ามันมีประโยชน์กับประชาชนในพื้นท,ที่เขาเนี่ยเขาก็สามารถนําต,ตัวอย่างของที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เราก็หวังว่าในท,ท้องถิ่นต่างๆเนี่ยถ้าเห็นด้วยเนี่ยเขาจะทาด้วยงบประมาณเขาเองแล้วทุกคนช่วยกันทำเนี่ยมันก็จะเกิดได้เร็วแล้วมันก็จะมีผลกับทั่วประเทศได้อย่างรวดเร็วครับ สุขภาพอายุยืน,นย็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ต้องอายุยืนแบบมีคุณภาพคือต้องไม่เจ็บไม่ป่วยตอนนี้สถิติเราเนี่ยเ,เราจะแข็งแรงจนถึงประมาณอายุเจ็ดสิบนะครับแต่ว่าอายุเฉลียนน่ยเ,ยเนี่ยคนไทยนตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่เจ็ดสิบแปดแล้วเพราะฉะนั้นแปดปีสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเป็นแปดปีที่มีอายุยืนแต่ว่าสุขภาพไม่ได้แข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะฝากทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็อยากจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยให้ รักษาสุขภาพตั้งแต่ยังไม่เข้ายัางไม่ยังไม่ป่วยเนี่ยทำให้แข็งแรงก่อนเพื่อที่อายุจะได้ยืนนานแล้วก็มีอายุยืนนานแตบบ่ที่มีคุณภาพสามารถเล่นกับลูกเล่นกับหลานได้ทําประโยชน์ให้กับสังคมได้่อไปครับ